รูปร่างนี้ให้หม่ำเห็นนะเนี่ยทำไมอ่ะโอ้คุณหม่ำก็ชอบตัวใหญ่จริงอ่ะ
สนุกชะมัดเลย
ไปบ้านผมเนี่ยอยู่แต่ในครัว
รายการเนี้ย
ออกทำอาหารอยู่กับทางแก๊สอยู่
มันสนุกมาก ชอบวันหยุดจริงๆ
เอาละ
นัวเนี่ยนัวเนี่ยจะเอากลับบ้านให้ได้เลยค่ะ
ไหนไปซื้อของให้แม่หน่อย
ไม่เอานะ
แล้วทำไมเราเจ้าของบ้านไม่ห้ามคุณหม่ำ
แม่ผมกำลังดูทีวีอยู่นะ
โอ้ยอยู่อีกข้างนึง
ไปเดี๋ยวนี้ไหน ไม่งั้นแม่จะปิดทีวีและไม่ให้ดูอีกนะ
เฮ้ย
ก็ได้แม่ เบื่อแม่ชะมัด อยากให้แม่หายไปจัง อุตส่าห์เป็นวันหยุดแท้ๆ แทนที่จะได้พัก
อะไรมันตกลงมาวะเนี่ย เจ็บจัง
เหรียญเหรอ แล้วมันมาจากไหนวะ
ใครมันแกล้งวะ อย่าให้รู้นะ แต่เดี๋ยวมันมีกระดาษด้วยนี่นา
ใครก็ตามที่อ่านกระดาษนี้ นี่คือเหรียญความปรารถนาของคุณจะเป็นจริงทันที แต่มีข้อแม้ว่า หลังจากนั้น 30 นาที จะมีเรื่องโชคร้ายเข้ามาหาคุณ
ใครมันจะสนเรื่องโชคร้าย เอาล่ะ ฉันจะขอให้ซื้อของที่แม่ต้องการทันที ทำได้จริงเหรอวะเนี่ย ดีและได้เวลาสนุกแล้ว <laughs> จะทำให้โลกนี้มีแต่วันหยุดไปเลย
ไหนเมื่อไหร่จะไปซื้อของ ฮะ เห็นอยู่ตั้งนานแล้ว รีบไปซะ เดี๋ยวแม่จะไม่ให้ดูทีวีนะลูก เอาไหมล่ะ
ไม่แม่ ฟังก่อน ผมซื้อมาแล้วนี่ไงครับ ดูสิ อยู่ตรงนี้ไงครับแม่
เพราะงั้นแม่ว่าผมไม่ได้นะครับ เพราะผมซื้อมาแล้วนี่ไง
งั้นก็รีบเข้าไปในบ้านซะ เดี๋ยวแม่จะทำอาหารให้กิน
โอเคครับแม่